สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเนาะแพรวากะสิมาเว้าคลิปเกี่ยวกับการอ่า นักร้องนะคะทุกคนหรือว่าค่ายเพลงเนาะที่เพิ่นได้รับ เนาะได้รับน้องน้องหลานะคะทุกคน หลา ลำละครนะคะทุกคนเนาะ ได้รับน้องหลาลำละครนะคะทุกคนที่ เขามาอยู่ในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าที่ทุกคนทุกท่านได้รู้จักก็คือวงของน้องอุ๋งอิ๋งนั่นเองหรือว่าวงของพ่อโจนั่นเองนะคะบอสโจของเราเนาะสาวลาวคนหนึ่งนะ ที่เพิ่นเข้ามาและก็มีการที่ว่ากระแสดราม่าอิหยังต่างๆนานาเนาะทุกคนว่าเอาเข้ามาเฮ็ดหยังเนาะพ่อโจพ่อโจรับเฮ็ดหยังต่างๆนานานะเดี๋ยวจะเอามาตัดหน้าน้องอุ๋งอิ๋งมาแซงคิวน้องอุ๋งอิ๋งเด้อจังซั่นจังซี้นะคะทุกคนในฐานะที่แพรวาก็ได้ฟังเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะทุกคนหลายๆเพลงเลยแหละโดยเฉพาะ มื้อนี้นะทุกคนที่เพลงใหม่เพลงฮิตที่กำลังจะ ออกมาเนาะวันที่สิบเก้านี่นะ คืออย่างดุเดือดมันม่วนนะคะทุกคน เต็มหน้าฮ้านเลยก็ว่าไปได้ น้องอุ๋งอิ๋ง เป็นนักร้องที่มีคุณภาพ อยู่แล้วนะทุกคนมีคุณภาพเต็มเปี่ยมและมีบุคลิก มีเสน่ห์มีความน่ารัก ในโตเองอยู่แล้วนะทุกคนคือน้องมีความที่ดีและเพียบพร้อมไปทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อให้บอสโจฮับ น้องหลาละครอ่าลำละครนะทุกคนเข้ามาอยู่ในวงหรือว่ามาเป็นนักร้องอีกคนนึง แพรวาคิดว่า แทบจะบ่มีปัญหาหยังเลยจริงๆบ่มีปัญหา บ่มีปัญหาคือแนวใดเพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งในโลกใบนี้น้องอุ๋งอิ๋ง มีแค่คนเดียวในโลกนะทุกคนบ่มีผู้ใดที่จะมาแทนและบ่มีผู้ใดที่จะมาเปรียบเทียบ น้องอุ๋งอิ๋งได้เอาจริงๆอันนี้คือเว้าเรื่องจริงเลย บ่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอหน้าตาท่าทางบุคลิกหรือแม้แต่การพูดการกระทำหรือแม้แต่การความพัฒนาอันนี้จริงๆเลยน้องเพิ่นพัฒนาขึ้นไปไวมากๆและพัฒนาขึ้นและพัฒนาแบบดีสุดๆติดตามตั้งแต่ผลงานแรกจนผลงาน ตั้งแต่ผลงานแรกจนกระทั่งผลงานที่ว่าออกมามื้อนี้เนาะทุกคนคือเบิ่งแล้วแบบ ความน่าฮักความสดใสความร่าเริงความเป็นโตของตัวเองที่มีเสน่ห์ อยู่ในโตอยู่แล้วบ่มีไผที่จะมาเปรียบเทียบได้อันนี้คือตัดข้อกังวลใจนะคะทุกคนที่ เอฟ ซี ของน้อง อุ๋งอิ๋งหรือว่า เอฟ ซี ของอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังหรือเปล่ากับบ่ฮู้นะคะที่เพิ่นอยากจะ อ่าเว้าเนาะว่าเกี่ยวกับประเด็นที่ว่า มี อ่านักร้องทางฝั่งลาวหรือว่า สาวหล้า ละอ่าลำละครเนาะทุกคนที่เขามาอยากจะมาร่วมวงในอ่า ในค่ายวงดนอ่าเพลงเนาะในค่ายเพลงของสาวน้อย เพชรบ้านแพงนั่นเองนะทุกคนเนาะแต่ในเบิ่งในมุมอีกครั้งหนึ่งเนาะที่มี เอฟ ซี บางท่านหรือว่าใน อ่า อาจารย์หรือว่าผู้ใหญ่บางคนเนาะเพิ่นก็ให้ความคิดเห็นแนวนี้นะทุกคนเพิ่นบ่ได้ คิดว่า คนลาวหรือว่าสาวลาวที่ว่าชื่อสาวหล้านี่เข้ามานี่ เป็นอุปสรรคหรือว่ามาแย่งคิวหรือว่ามาตัดหน้า มาแบบว่า กัดกั้น อ่าดาวรุ่งของ อันนี้ ของพ่อโจ้บอกเลยนะทุกคนว่าน้องอุ๋งอิ๋งเปรียบเสมือนโลโก้ ของวงหรือว่าโลโก้ของค่าย สาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่างที่แพรวาได้เว้าไปก่อนหน้านั้นว่าบ่มีผู้ใดที่จะมาสกัดดาวรุ่งได้บ่มีผู้ใดที่จะมาเปรียบเทียบบ่มีผู้ใดที่จะมาแทน น้องอุ๋งอิ๋งได้เพราะว่าเพิ่นเป็นแบบของเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นเป็น เพิ่นเป็นโตของเพิ่นเองแหละบ่มีหาผู้ใดได้นะทุกคนคันซั้นเนาะคือแบบเบิ่งได้ชัดเจนเลยว่าเป็นไปบ่ได้ที่จะมาแทนที่แต่ถ้าน้องคนนี้ที่มาจากประเทศลาวทุกคนเพิ่นจะ มีผลงานที่ดีอ่าเพิ่นอยากจะมีแบบว่า อ่าเสียงดีหรือว่ามีความพัฒนาการหรือว่ามีการพัฒนาตนเองเนาะเรื่องการร้องเพลงเรื่องการเต้นเรื่องการรำอิหยังของเพิ่นถ้าว่าสมมุติว่าพ่อโจ้เนาะหรือว่าบอสโจ้ของเรารับเพิ่นเข้าไปอยู่ในวงนะทุกคนแพรวาคิดว่าเรื่องแบบนั้นมันบ่มีปัญหา บ่มีปัญหาเลยทุกคนตัดออกเลยและสิ่งสำคัญคือ สิ่งสำคัญคือนะทุกคนคือนักร้องเนี่ยในแต่ละพื้นที่ในแต่ละประเทศในแต่ละวงในแต่ละค่าย ในแต่ละบุคคลคือมีความเป็นเอกลักษณ์ มีความเป็นเอกลักษณ์มีความที่น่ารักมีอ่ามีเสน่ห์ในตัวของตัวเองอยู่แล้วนะก็เลยเป็นสิ่งที่คิดว่ามันบ่น่าจะมีปัญหาอิหยังเลยเนาะอันนี้คือเรื่องจริงนะคะทุกคนและสิ่งสำคัญคือเรามาฟังคอมเมนต์ ในอ่า ในทันนี้เนาะทุกคนที่มันได้เว้าเกี่ยวกับ อ่า สาวหล้าละครลำนะทุกคนที่มันคิดว่าเออเป็นแนวใดคือหนึ่งท่านจะบอกว่า คือเพิ่นจะบอกว่าอ่า คือแล้วอาชีพเนาะทุกคนอาชีพของนักร้องที่ว่าให้คนต่างด้าวหรือว่าชาวต่างชาติมาในไทยนี่ได้บ่ห้ามบ่อันนี้นะแพรวาก็บ่รู้คือกันว่าบ่แน่ใจคือกันเนาะว่าหวงห้ามหรือบ่นะบ่แน่ใจ แต่บ่น่าจะหวงห้ามนะทุกคนเพราะว่าคำว่านักร้องนักแสดงนักดนตรีมันเป็นอิสระเนาะทุกคนมันบ่ได้มีแบบว่าอ่าแบบว่าเราบ่ได้เฮ็ดเหมือนกับว่าบ่ได้อยู่แบบเป็นพื้นฐานหยังหรือเปล่าแพรวาก็บ่รู้นะอันนี้คือในความคิดเนาะแต่บ่แน่ใจว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่าเนาะที่ถ้าสมมุติว่าสาวหล้าหรือว่าสาวลาวที่เขามาร้องเพลงในไทยที่อยากจะมาอยู่อ่ามาอยู่อ่าค่ายพ่อโจ้หรือว่าบอสโจ้ของเรานั่นเองเนาะทุกคนแพรวาก็บ่รู้นะว่ามันผิดกฎหมายหรือบ่แต่สิ่งที่แพรวาได้รับเนาะทุกท่านเนาะแพรวาก็อยากจะบอกว่าขอบคุณหลายๆนะคะ ทุกคนเนาะที่บางคอมเมนต์เนาะเพิ่นก็เข้าใจบางท่านก็เข้าใจว่าเออมันบ่สามารถที่จะมีไผแทนไผได้นะคะ ทุกคนเนาะและก็อีกอย่างหนึ่งนะแพรวาบอกเลยว่าย้ำนะทุกคนว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็นเป็นศิลปินที่กำลังมาแรงและก็อนาคตต่อไปเพิ่นก็ต้องแบบว่าไปไกลได้มากกว่านี้จริงๆนะและเป็นน้องที่แบบน่ารักมากเห็นแล้วแบบโอ้ยฟังเพลงแรกเนาะทุกคนแบบน้ำตาไหลเลยแบบความมุ่งมั่นมานะบากบั่นนะเห็นแล้วแบบโอ้สุดยอดก็คือได้เบิ่งเพิ่นเป็นต้นฉบับนะและอีกหนึ่งสาวลาวคนนี้เนาะแพรว่าบ่ได้เว้าว่าอยากจะให้สาวลาวได้อยู่ในวงของอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะทุกคนแต่นี่คือเว้าในความเป็นจริงว่าบ่มีไผแทนน้องอุ๋งอิ๋งได้นะคะทุกคนเนาะและก็ขอขอบคุณหลายๆที่คนไทยเพิ่นเมตตาและก็ให้โอกาสเนาะคนลาวเนาะทุกคนถึงจะหนึ่งในนั้นบ่แม่นแพรวานะที่ได้ไปยืนจุดอ่าเป็นนักร้องหรือว่าได้ไปเฮ็ดงานอยู่กับบอสโจหรือว่าพ่อโจเนาะหรือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะทุกคนแต่กับในฐานะที่คนลาวคนหนึ่งก็รู้สึกดีใจและก็รู้สึกซาบซึ้งมากๆในน้ำใจของคนไทยอันนี้คือเรื่องจริงทุกคนแพรวาถึงบอกว่าถ้าผู้ใดได้เข้ามาสัมผัสนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รู้จะได้เห็นว่าคนไทยเพิ่นมีความเมตตาและมีน้ำใจต่อคนทั่วโลกบ่แม่นแต่คนลาวนะทุกคนอาจจะเป็นคนลาวที่ได้รับหลายกว่าเพราะว่าการสื่อสารและการเว้าจาการคุยหรือว่าการที่แบบว่าเฮามีวัฒนธรรมภาษาและการเป็นอยู่ที่คล้ายๆกัน ได้เปรียบกว่าประเทศอื่นนั่นเองนะคะทุกคน แต่ก็เบิ่งแล้วมันเกิดความรู้สึกแบบดีใจมากๆนะ ก็ขอให้สาวหล้าลำละครเนาะทุกคน ถ้าเพิ่นมีโอกาสได้ได้ได้เห็นได้ฟังหรือว่าอีหยังก็แล้วแต่เนาะทุกคน แพรวาก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนลาวก็ขอชื่นชมเนาะในความที่มานะอ่ะมีความอดทนของเพิ่นแล้วก็ความกล้าหาญของเพิ่นเนาะความมีใจเด็ดเดี่ยว ก็ขอให้เพิ่นหั้นรักษาคุณงามความดีหรือว่ามีความขยันมีการอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็อดทนต่อสู้ไปเรื่อยๆนั่นนะทุกคนก็จะพยายามแบบว่า คอยให้กำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานเพิ่นเนาะถ้าสมมุติว่าเพิ่นได้เป็นนักร้องขึ้นมานะทุกคน และก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยังแบบค้างคาใจก็บ่ฮู้ว่ากฎหมายทางฝั่งไทยเพิ่นจะให้คนลาว หรือว่าชาวต่างชาติมาร้องเพลงอยู่ในไทยได้หรือบ่อันนี้ก็คือบ่ฮู้คือกันเนาะแพรวาก็บ่ฮู้นะทุกคนก็บ่เคยบ่เคยบ่เคยฮู้มาก่อนเนาะว่าเป็นแนวใดก็ติดตามกันต่อไปนะคะทุกคนก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะทางฝั่งลาวนะคะ หรือว่าพิเศษสุดก็คือทางฝั่งไทยเนาะทุกคน เอฟ ซี ทางฝั่งไทยที่เพิ่นเมตตาแล้วก็ให้อ่า เมตตาคนลาวนะทุกคนบ่ว่าจะเป็นเฉพาะแรงงานหรือว่าคนที่เหนื่อยร้อนมาพึ่งเย็นเนาะก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเนาะขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ